เฮ้ยพี่อาร์ม วันนี้มีรถเข้าใหม่3 คันอ่ะพาลูกค้าไปชมหน่อยได้ไหม
ไปดิไปวันนี้ตรุษจีนรถเข้าใหม่3 คัน ไปอยู่ไหนรถอยู่ไหน
วันนี้มันตรุษจีน นู่นจอดอยู่นู่นรอร้านแล้วเรียบร้อย
อ่ะ อุ้ยสปอร์ต2มีตัวคลาสสิก1นะไอ้คันนี้นี่ ได้ข่าวรถใหม่ใหม่มากรถเพิ่งออกมาปะ
รถใหม่ รถใหม่
มา
คันนี้จำได้ว่ารถปี2023เนี่ย
ดูข้างหน้าเลยมา ก็มีอะไรวะเนี่ย ZX 25R คันนี้น่าจะเป็นปี22 21 22นะเป็นตัว SE ด้วย คันนี้อันนี้เลิกผลิตไปแล้วเป็น limited โครงแดงนะสวยๆเลย CBR 650F โครงแดงเฮ้ยคันนี้มีการสะบัดด้วยมาดูการสะบัด ได้การสะบัดนะ ไม่มีถอดนะให้ลูกค้าไปเลยมีการสะบัดมีเฮ้ยมีปั๊มด้วยนะ
เต็มนะ ปั๊มบนโลโก้ขาว
ปั๊มบนโลโก้ขาวของแท้ เฮ้ยมีเกียร์โยงด้วย มีเกียร์โยงมี quickshift ด้วยนะ สวยอ่ะคันนี้ของแต่งแน่นละ
แน่นแล้วคันนี้
เดี๋ยว ให้ราคาแสนต้นๆไปโปรตัวจีนนะ
มี อีกคันหนึ่งทรงครูเซอร์
ไหน ไออันนี้เดี๋ยวนะรุ่นอะไรวะ เพิ่งเคยเห็น นี่ไง CL 500คันนี้น่าจะมาน่าจะปี23 24นะคันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ
โอ้ ปี23 24แสดงว่ารถไม่กี่เดือนเองไงดิ
ว่ารถใหม่ผมว่ารถหลักเดือน ไม่วิ่ง 3,000 มาฟังเสียง สตาร์ทติดง่ายรถใหม่ครับเพราะว่าหมดห่วง ผมว่ารถใหม่รถหมดห่วงเลยถ้าใครหาอยู่ว่าติดต่อเข้ามาเลยนะ
คันนี้ ได้ยินข่าวว่าประกันชั้นหนึ่งยังเหลืออยู่เลยไม่ใช่เหรอ
คันที่หนึ่งเหลืออยู่ประมาณ ถ้ารถใหม่ก็น่าจะมี 6-7 เดือนนะคันนี้นะ
แถมไหม
ให้ไปเลยนะคันนี้ก็4 สูบ 4 สูบ 250 cc เป็นตัว SE ด้วยนะครับ เข้าใหม่เหมือนกันยังไม่ได้ล้างเลย มาก็ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วอยากได้ทักเข้ามาเดี๋ยวผมทำราคาพิเศษให้
ขอโปรโมชั่นไหนๆก็วันนี้ก็วันตรุษจีนแล้วขอโปรโมชั่นตรุษจีนหน่อย
ส่งฟรีทั่วประเทศ service ให้หมดทุกคันรับประกันเครื่องยนต์ให้อีก1 เดือน
เดือนแห่งความรักด้วยวันตรุษจีนด้วย
จัดมาเลยพร้อมจองยังไงจัดไปทั่วประเทศนะดันทุกเคสเลยเงินดาวไหวยังไงทักมาผมช่วยโอเค ก็มี3 คันเดี๋ยวมีเข้าใหม่อัปเดตให้เรื่อยๆนะก็วันนี้ก็วันตรุษจีนนะผมสวัสดีปีใหม่นะครับก็ ไม่รู้ไปอั่งเปาที่ไหนมาจองรถร้านเราผมแจกอั่งเปาให้นะ
โอ้
ก็เดี๋ยวเจอกันครับนี่ก็ร้านอยู่กรุงเทพมีนบุรีร้านชื่อ Arm probike ครับผมครับ